สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 SP Air Cabin จะพามาชมรอบนอกของตัวรถนะครับ ครับ ตัวตู้ก็จะเป็นกระจกนิรภัยครับ เปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝน มีไฟ LED ทั้งหน้าและด้านหลัง มีกระจกมองข้าง ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับไฟ LED ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้
มาชมด้านในของตัวรถครับ อันนี้ปรับระดับได้ครับ เป็นที่เปิดแอร์ครับผม เนี่ยแอร์มีสองฝั่งครับผม ฝั่งนี้ก็มีครับ เย็นมากครับ เหมือนรถยนต์เป๊ะเลยครับผม นี่ลำโพงก็มีครับ จะบอกว่าคูโบต้าเขาทำมาได้สวยครับ ทันสมัย เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำงานกันแล้วตากแดดครับผม อยู่ในแอร์ดีกว่า มาดูวิทยุนะครับ อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับผม เนี่ยกำลังเปิดให้ดูครับ ไฟมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟครับผม แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูด้านข้างครับเนี่ย ก็จะมีที่เสียบสาย USB ครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ วางของ วางโทรศัพท์ได้ครับผม โคตรดีครับผม ไปลองขับกันครับ
มันสุขมาก เอามันสุขมาก เอามันสุขมาก
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ไปลองขับมาแล้ว ไม่ร้อน ฝุ่นก็ไม่เข้า ต่างจากตู้แอร์ที่ผมไปทำมาจากข้างนอก เยอะมากนะครับ กระจกก็จะเป็นกระจกนิรภัยนะครับ การมองเห็นก็ง่าย เวลาการทำงานตอนกลางวันก็ไม่ร้อน ฝุ่นก็ไม่เกาะเหมือนเราทำงานข้างนอก อันนี้มันเหมือนกับทำงานในออฟฟิศเลยนะครับผม
คูโบต้า L5018 SP Air Cabin ทำงานสะดวกสบาย เขายังมีรับประกันตู้แอร์ 1 ปี หรือ 500 ชั่วโมงนะครับ ถ้าจองตอนนี้แถมฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา 1 ปีไปเลยนะครับ ราคาตัวรถเปล่าไม่รวมอุปกรณ์ 780,000 บาท คนที่สนใจคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ